รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ามกว่าใคร
นะคะอันนี้เป็นภาพของคุณจอยวันธนี ตัวนี้เนี่ยคุณจอยใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นขวดของเซรั่มกับครีมนะคะ จะเห็นได้ว่า หน้าของคุณจอยทั้งสองฝั่งจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งขวาเนี่ยจะเห็นว่ามีริ้วรอยที่เหี่ยวย่นนะคะ กว่าข้างซ้ายข้างซ้ายเนี่ยคือใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ ก็ภายใน 10 นาทียกกระชับแล้วก็ตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่แล้ว ซึ่งเป็นแบบสเปรย์นะคะ สามารถที่จะฉีดได้ที่ผิวหน้าเลย แล้วก็ซึมได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็พกพาสะดวกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้ทุกท่านได้ฟังกันวันนี้มาท่านแรกนะคะ สวัสดีค่ะ ยังไงสดชื่นหรือว่ายังไงคะ
สดชื่น แล้วบอกได้เลยค่ะว่าเพียงแค่ฉีดครั้งแรกจะรู้สึกเลยว่าหน้าตึงขึ้นมาทันที
คือฉีดปุ๊บแล้วริ้วลงริ้วรอย
ผิวฟูค่ะใช่ค่ะ คือผิวหน้าเราจะฟูขึ้น เติมเต็มร่องลึก
ดูจากหน้าคุณมิ้งวันนี้แบบ
เด้งใช่ไหมคะ
ตึงมากตึงมากนะคะ
เด้งใช่ไหมคะ
เพราะว่าเคยเห็นคุณมิ้งปกติก็คือถ้าแบบหน้าปกติไม่ได้แบบตึงขนาดเนี้ย ครั้งนี้รู้สึกว่าแบบหน้าตึงแก้มตึง
ค่ะ คือตึงเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือฉีดไปครั้งแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยให้ห่างจากใบหน้าของเราเนี่ย1 ฟุตนะคะ ขอโทษนะคะ เท่านี้ค่ะ ก็คือว่าแล้วเราก็ปล่อยให้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้แห้งไปเอง
แล้วมันก็ซึมเข้าไปเองง่ายๆเลย
จน ซึมเข้าไปเองก็คืออย่าไปทำอะไรกับเขาก็คือว่าสามารถฉีดพ่นลงไปได้เลย
มีปัญหาเรื่องรอยย่นใต้ตาค่ะ พอได้ลองสเปรย์ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าตอนที่ฉีดตอนแรกนะคะ จะมีความรู้สึกว่าเย็นบริเวณใบหน้าที่เราฉีด พอเย็นเสร็จหนูก็คิดว่าเอ๊ะ มันจะเยิ้มหรือเปล่าเครื่องสำอางที่เราแต่งมา แต่ว่าไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าสเปรย์นะคะจะซึมเข้าไปในผิวเราค่ะ
แล้วก็แห้งอย่างรวดเร็ว
แห้งอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แล้วหนูก็เลย กลับ
นะคะแล้วเราก็จะลงด้วย
ค่ะ
มอยเจอไรเซอร์แล้วก็กันแดดนะคะแล้วค่อยทารองพื้น
อืม เยอะมาก
นะคะ รองพื้นแล้วก็ แต่งหน้านะคะก็แต่งหน้าตามปกตินะคะ
ค่ะ อืม แล้วมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะสุขภาพผิว
รู้สึกดีนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ วัย40กว่านะคะจะมีพวกกระ
ค่ะ
ฝ้า
ฝ้ากระ
เพราะใช้อะไรโอเคหมดเลยค่ะเราก็พ่นระหว่างวันนะคะ
ฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บเลย
เห็นผลปั๊บเด้งทันทีเลยค่ะ
เด้งจริงๆนะคะดูจากหน้าของคุณโรสได้นะคะ
ค่ะ ประทับใจมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปต่อ สาวจริงๆหนุ่มๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมบอกต่อนะคะ ให้คนที่เรารักใช้นะคะ เพราะว่าใช้ดีจริงๆนะคะ ใครยังไม่เคยลองใช้บ้างคะในห้องนี้ อยากจะลองไหมคะอ่ะลองเดี๋ยวฉีดให้ดูเลย อ่ะเดี๋ยวลองฉีดให้ดูไหมอ่ะพี่มิ้งฉีดให้ดูหน่อยเร็ว แล้วลองดูอ่ะฉีดเองเพราะมันง่ายไงสามารถฉีดได้เลย ท่านไหนอยากจะลองยกมือขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวเรา